รักเขาจึงคำแบบว่าสวัสดีครับ baby what's up นะคะอ่ะก่อนที่เราจะมาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ถ้ากดแล้วไปกันเลย ตอนแรกนะคะที่ทักครับมันร้อนแบบนี้ ถ้าครับก็ทำแบบทักนะ ทักครับ baby what's up มันจะทำแบบปีนจอ ทักครับ ทักครับ baby what's up อ่ะ up เจอกันครั้งแรกก็ชี้มือเดียวนะ เจอกัน เอามาทักครับครับ baby what's up เจอกันครั้งแรก เจอกันครั้งแรกให้ทำแบบนี้ เจอกันครั้งแรกก็จำเอาใจปลอมติดตับอ่ะ ชี้นะคะ แล้วก็จ้องตา แล้วก็เปิดใจเอามา ทักครับ baby what's up เจอกันครั้งแรกก็จำเอาใจปลอมติดตับ แล้วก็ชี้นะคะจึงเป็นซีนบ้าตายไปดีกันไม่ว่าไง แล้วก็ชี้ที่คิ้วไปดีกันไม่ว่าไง ตอนนี้กำลังหาย my baby อ่ะประมาณนี้นะ ถ้ารวมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าครับ baby what's up เจอกันครั้งแรกก็จะมาเจอบันตึกตาเป็นซีนบ้าตายไปดีกันไม่เอ้ยไปดีกันไม่ว่าไง ไม่ถ้าครับ baby what's up เจอกันครั้งแรกก็จะมาเจอบันตึกตามซีนซีนบ้าตายไปดีกันไม่ว่าไงตอนนี้กำลังหาย my baby ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากให้สอนเต้นเพลงอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะบ๊ายบาย